No, I can't be the only I can't be the only. I bet it's hearts all over the world tonight with the love of their life who feel what I feel when I'm withyou, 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 withyou. Oh, withyou, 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 withyou.
โอ๊ยปวดฟัน ปวดฟัน ปวดฟัน ปวดฟัน
เป็นอะไรคะ
ปวดฟันค่ะ
เชิญพบหมอดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
โอ๊ย
นั่งรอตรงนี้นะคะ เชิญคนไข้ด้วยค่ะ
โอ๊ยปวดฟันเชิญนั่งทางนี้นะคะ โอ๊ยปวดฟันค่ะ
เอาหนูไปทำอะไรมา
หนูไปกินลูกอมมา
ลูกอมอะไรเนี่ย
อมมะขามค่ะ
มา อ่ะ นี่ลูกอมตรามือ ลูกอมที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำกินแล้วฟันไม่ผุคนทั่วโลกต้องลิ้มลอง
오빤 Gangnamstyle. Sexy lady.